สวัสดีครับท่านสมาชิกรอบที่2นะครับมาสอนสูตรวิ่ง2ตัวมา1ตัวนะครับนะว่างๆอาจารย์เห็นฝนตก ทำอะไรไม่ได้เลยวันนี้นะครับวันเสาร์ด้วยนะครับ ก็เลยมีหาสูตรใหม่ๆให้ท่านสมาชิกนะชอบก็ลองไปทำดูนะครับนะสูตรง่ายๆท่านสมาชิกนะ ให้ตัดนี่2ตัวนี้ตัดออกไปเลยไม่เอานะครับรวมแต้มกันเลยนะครับนะเข้าใจนะ นี่รวมกันนะครับนะท่านสมาชิกนะ เดี๋ยวจะเขียนบอกสูตรอีกทีหนึ่งนะครับนะแล้วก็มีตัวเดียวมาตัวเดียว ถ้าไม่ทันก็รอคลิปหน้าไปเรื่อยๆนะครับติดตามเพราะว่าจริงๆหวยมั่นใจแล้วล่ะแต่อันนี้ทำสูตรแถมนะครับสูตรว่างๆไปนะครับนะ เอาตัวนี้บวกกันเลยครับบวกจากหลักร้อยลงมาเลยครับนะร้อยบวกนี้2บวก0ได้2 2มาใส่นี้ได้5 5ไปนี้ได้2พอได้2เอามาใส่นี่ครับ หลักร้อยตัวนี้นะ ได้2ใส่นี่ก็ได้6 6บวก0ได้6หลักร้อยนี้แล้วก็มาบวกหลัก10ตัวนี้จำให้แม่นนะครับมีตัวนี้ ทั้งแถบเลยแล้วก็มาใส่หลักร้อยหลักร้อยแล้วก็หลัก10ตัวนี้นะครับ บวกนี้ปุ๊บตั้งแถบนี้ได้2มาใส่นี้ได้6บวก0ก็ได้6บวกหลักร้อยนะครับแล้วก็บวกหลัก10 6มาบวก7ได้เท่าไหร่ครับ บวก7ก็ได้3ให้บวก9คงที่ครับ3บวก9ได้12เอา2 2ตัวแทน7อยากรู้ตัวแทนก็บวก5คงที่นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะผลลัพธ์หวยออกอะไรท่านจะพิกนี่ สอนวิธีทำมาว่างๆมาสอนสูตรทำง่ายๆสูตรนาทีทองครับกำลังแม่นด้วยนะครับส่วนมากจะมา10หน่วยด้วยไป100งวดที่แล้วเองนะครับออกผลออก779มาตามนัดนะครับสูตรง่ายๆนะครับนะ มา7นะครับนะ เอาใหม่ครับหลัก10หลักหน่วยไม่เอานะครับเอา4ตัวนี้บวกกันนะครับรวมกันหมดเลยรวมแต้มนะครับอันนี้ได้4บวกไม่ทนครับได้4 4มาใส่8ได้2 2มาใส่นี้ได้1 1มาใส่6เท่าไหร่ครับเป็น7 7มาใส่4นี่ได้11ใช่ไหมก็เป็น1พอได้1ให้บวก9คงที่นะครับ1บวก9ก็ได้0ได้0ได้0นะครับได้0กับ5จริงๆมัน0กับ5นะเป็นเขียน5กับ0นะครับหวยผลลัพธ์ออกอะไรครับ7 0 0 7 0 0ก็มานะครับ ทำเหมือนเก่าท่านจะพิกรวมแต้มนี่4ตัวนี้หลัก10หลักหน่วยตัดทิ้งไปเลยนะครับนะ นี่5บวกไม่ทนครับ5กับ8ก็ได้15เอา5มาใส่นี้ก็ได้0ได้5พอได้5ปุ๊บมาใส่หลักนี้ หลักร้อยตัวนี้นะครับ5มาใส่2เป็น7 7มาใส่4ขึ้น11เอา1นะครับพอได้1พื้นมาบวกหลัก10ตัวนี้1บวก2ได้3ให้บวก9คงที่อีกทีครับพอได้3ปุ๊บให้บวก9ได้12 12ได้2กับ7นะครับหวยออกอะไรนะครับ377นะครับ377นะครับนะนี่ นะ ส่วนมากมาตัวหลังด้วยนะท่านจำยิกนะ377อ้าวทำเหมือนเก่านะท่านจำยิกนะ สอนแบบทำง่ายๆนี่2ตัวนี้ตัดทิ้งไปไม่เอาเรา4ตัวพอนี่3บวก7ได้10พอได้0ได้มาบวก4ก็ได้4 4บวกนี้ได้2มาบวกนี้2มาบวก2ก็ได้4 4มาบวก6ได้10อีกได้0เอาบวกไม่ทดนะครับเอา0เอาตัวท้ายบวกได้อะไรก็แล้วแต่การคิดหน่วยเอาตัวท้ายอย่างเดียวได้0 0บวก5ก็ได้5พอได้5ให้บวก9คงที่ครับ5บวก9ก็ได้4 4ผลลัพธ์ออกอะไรออกโอ้โหมาทั้ง2ตัวทั้ง9ทั้ง4เลยนะครับ นะหวยออก8 9และ4นะครับ8 9 4นะ ก็ยังมาทั้ง9ทั้ง4เลยทำแบบเก่านะครับเอา9กับ4เราไม่เอาเอา4ตัวนี้พอนะครับ6กับ8ไอ้8กับบวก8ได้6 6มาใส่1ได้7 7มาใส่นี้ได้5 5มาใส่1ตัวนี้ได้6 6มาใส่5ก็11เอา1 1มาใส่8ได้9 9บวก9ได้18นี่ไงได้8พอ8ปุ๊บให้เป็น3อยากรู้ตัวแทนก็บวก5คงที่นะ8บวก5ก็ได้13ก็เอา3นั่นแหละผลลัพธ์ออกอะไรครับนี่5 6 3นะ5 6 3นี่ โอ้ตัวหลังมาเดินดีเนาะหลังเดินดีนะครับนะ เพิ่งเจอนะครับนะเพิ่งทำเนี่ย ตัวนี้มันเก่าไม่เอานะครับนะ3กับ6ไม่เอาเราแค่นี้นี่แค่นี้นะครับนะแค่นี้2บวก7 7บวก5ได้2 2มาใส่5ก็ได้7 7บวก7ก็ได้4 4มาใส่5ได้9 9บวก9ก็ได้8 8มาใส่5ก็ได้13ให้บวก9คงที่นะครับ3บวก9ก็ได้2เนี่ยได้2อยากรู้7มาจากไหนเอา5ตัวแทนไงอยากรู้ตัวแทนนะ5 5ไม่บวก2ก็ได้7นะครับ ตัว2คือตัวแทนคือ7นะครับผลลัพธ์ออกอะไรเนี่ยดูแอน6 9 8 6 8 7 6 8 7โอ้โหตัวถังมันมาตัวหลังดีเหลือเกินนะครับ <laughs> เดินตัวหลังเดินดีกว่าตัวหน้านะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ6 8 7อ้าวทำเหมือนเก่าครับ8กับ7เราไม่เอานะ เราเอา4ตัวหน้าอย่างเงี้ยบวกกันนะครับรวมแต้มเลย6กับ9ได้5 5มาใส่นี้ได้1 1มาใส่นี้ได้7 7มาใส่6ได้3 3มาใส่บวก7ตัวนี้ ได้0 0มาบวก8ละ10เนี่ย0บวก8ได้8 8บวก9ได้7นะนี่ได้7พอได้7ตัวแทน7ก็คือ2อยากรู้ตัวแทนนะ5ตั้งไว้ในใจนะครับ7กับ2มา1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์พอหวยออกแล้วมันแม่น สูตรทำเหมือนเก่านะครับมาจากสูตรนะผิดถูกไม่ว่ากันนี่สูตรการ คิดล่วงหน้าดีกว่าเราไปขูดต้นไม้ไหว้ต้นโพนะครับนี่การคำนวณคณิตศาสตร์ล่วงหน้า มันมีทั้งถูกและผิดนะครับนะ มันมาทั้ง7ทั้ง2เลยไหมเนี่ยมาคุ้มไหมเนี่ยแต่ตัวหลังนี่เดินดีนะพ่อแม่พี่น้องนะตัวหลังเดินดีนะครับ เอาทำเหมือนเก่านะครับทำเหมือนเก่า2ตัวท้ายนี่ไม่เอาเรา4ตัวหน้านี่พอรวมแต้ม2กับ6ได้เท่าไหร่ครับได้8 8ไปใส่นี้ได้4 4มาบวก2ก็ได้6 6มาใส่4ก็ได้0 0มาใส่2ได้2 2มาใส่7ได้9 9บวก9ได้8นี่ไง ได้8ตัวแทน8ก็คือ3นะครับผลลัพธ์ออกอะไร3 8 8มา2ตัวอีกแล้ว3 8 8มาทั้ง3ทั้ง8เลยนะครับมาทั้ง3ทั้ง8เลยนะครับนะ ตัดมาไอตัว8 8นี่ไม่เอาเอา3กับบวก3นี่ได้เท่าไหร่ได้6 6มาใส่1ก็ได้7 7มาใส่2ได้9 9มาบวก8ได้7 7มาใส่1ก็เป็น8 8บวก6ได้4 4บวก9คงที่ได้3เห็นไหมฮะ3ตัวแทน8อยากรู้ตัวถามอยากรู้ตัวแทนก็5ตั้งไว้ในใจบวก3ได้8นะครับนะรู้ตัวตายตัวแทนคิดหวยเป็นทั้งนั้น การอันดับแรกคือก่อนจะเขียนกอไก่ขอไข่เนี่ยเราต้องเรียนก่อนใช่ไหมก่อนจะอ่านหนังสือออกต้องกอไก่ขอไข่ก่อนก็เหมือนกันเนี่ยก่อนจะคิดหวยเป็นเนี่ยต้องรู้ตัวตายตัวแทน3กับ8ตัวแทนอยากรู้ตัวแทนเอา5ตั้งไว้ในใจบวกตัว3เนี่ย มันจะเป็นเลขนั้นทันทีรู้ตัวแทนทันทีนะเข้าใจนะสอนละเอียดขนาดนี้นะครับนะมีช่องอื่นไม่ได้สอนละเอียดขนาดนี้หรอกนะได้3กับ8นี่ ออก309นะครับ309นะครับนะดีไม่ออก308 <laughs> นี่มันมาตัวหน้าอีกแล้วนะครับปกติมา10หน่วยตลอดนะเพิ่งมางวดที่แล้วเนี่ยไปร้อยนะครับงวดนี้ทำไมได้9กับ4จริงไหมลองมาทำคำนวณเลยนะว่า4กับ9ไหม0กับ9เราไม่เอาเรา3นี่4ตัวหน้ารวมแต้มกันนะครับ3กับ1ได้เท่าไหร่ครับได้4 4บวกนี้บวกใส่5ได้9 9มาใส่2ได้1 11นะครับเอา1 1บวก1ก็ได้2 2บวก2ก็ได้4 4บวก6หลัก10ตัวนี้อ่ะ4บวก6ก็ได้0แล้วก็บวก9คงที่0บวก9ก็ได้9นี่ไง9กับ4 9ตัวแทน4นะ ไอเลขเหมือนคือ6กับ9บางคนเนี่ย9กับ4ตัวเดียวมันตัวเดียวกันนะครับ9กับ4เลขตัวตายตัวแทนนะครับนะไม่ได้เลขเหมือนคือ6กับ9กับหัวกับหางมันเหมือนไม่ใช่เลขตัวตายตัวแทนนะนี่ตัวตายตัวแทน9กับ4เข้าใจตามนี้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นะจะออกอะไรนะจ๊ะ4 กับ 9มาตัวไหนนะจ๊ะนี่ ง่ายๆวิธีทำนี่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 วิธีทำเห็นไหม นี่ ใส่หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยนะแล้วก็นี่ร้อยครั้งที่1ร้อยครั้งที่2แล้วก็หลักสิบครั้งที่3นี่แค่นี้เองแล้วก็บวก9คงที่นี่บวก9คงที่นะ นี่ได้9กับ4นะลองไปทำดูเข้ามาแล้วกำลังใสกำลังเป็นเด็ก13 14สูตรกำลังใสเจ้าเลยนี่เดินมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดเองงวดนี้งวดที่10เดินอีกพอถ้ายาวกว่านี้ก็เสียวเหมือนกันอันนี้กำลังเป็นสาว15 16อ้อๆเลยนะ นี่2ตัวมาตัวขาวิ่งไวๆนี่หาตัวคู่โต๊ดมาใส่เลย คู่โต๊ดอาจารย์ให้แนะนำเลยนะ581มาตัวหนึ่ง1,000,000%นะ581เอา9กับ4ไปยิงคู่ตัวเลย41 45 48นะ91 95 98ได้คู่โต๊ดแล้วหาอีกตัวหนึ่งมาใส่ถูก3ตัวเลยนะครับคู่โต๊ด581มา1ตัวนะครับแล้วเดินยาวด้วย581มาตัวนี้อันนี้ก็มา1ตัว4กับ9อย่างน้อยมา1ตัวมันก็มา2ตัวได้นี่อย่างนี้มา2เห็นไหมอันนี้มา2อย่างนี้ก็มา2ได้นะครับนะแต่518ขาดไม่ได้ภายใน3ตัวนี้นะครับ518มาตัวหนึ่งนะครับนะแล้วก็234มาตัวหนึ่ง925ก็มา1ตัวหนึ่งนะครับนะแล้วก็ทำออกมาอาจารย์ทำออกมาแล้วได้2ชุดเน้นๆเลยงวดนี้หวยจัดง่ายนะงวดนี้นะครับถ้าสูตรนี้ยังเดินอีก3ตัวแตกแน่งวดนี้นะครับนะ3ตัวแตกแน่นะครับมันมีที่มาที่ไปไม่ใช่โอ้ยหวยแม่นหลังออกเห็นไหมเขาลงแต่ TikTok เยอะแยะโอ้ยหลายอาจารย์หลายอาจารย์เหลือเกินโอ้ยพอหลังหวยออกนี่3ตัวตรงๆกันทุกเจ้าเลย <laughs> ทุกเจ้าเลย <laughs> นะ3ทุกเจ้าเลยไปดูได้นะครับทุกเจ้าเลยหลังหวยออกนะฝันอย่างนั้นฝันอย่างนี้ตอนนี้ยังไม่รู้หรอก เวลาหวยออกแล้วเนี่ยโอ้โหไปคนละนี้เลยนะครับนะนี่นะครับ4กับ9นะครับ4กับ9มา1ตัวสูตรก็ให้ไปแล้วนะวิธีทำยังไงเมื่อกี้2ตัวมา1ตัวนะครับแคปหน้าจอด่วนแค่นี้ก่อนนะครับขอให้โชคดีมีชัยจะเชื่อใครฟังใครก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะช่องนี้เราจัด เพื่อเป็นแนวทางไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นให้ซื้อ N3 ของรัฐบาลนะครับถูกกฎหมายนะครับได้เงินเต็มทุกบาททุกสตางค์แน่นอนนะครับนะขอให้โชคดีมีชัย นะครับนะขอให้โชคดีขอให้แม่นหมานนะวันที่1มิถุนายนนี้ขอให้โชคดีนะครับ กดกระดิ่งติดตามไว้และจะมีเสนอนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวให้ดูนะครับนะเอามาประกอบกับตัวนี้ครับผมสวัสดีครับ